ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มา สอบถามโค้งสุดท้ายของเจ้ยศป้าฝันแม่นนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหน้าบ้านของเจ้ยศแล้วเนาะครับเนาะมาปลุกกันถึงบ้านเลยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผมเราจะเข้าไปสอบถามโค้งสุดท้ายของเจ้ยศว่าจะมีเพิ่มเติมตัวไหนบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
เจ้ยศสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
คือหูยินข่าวว่าฝันดีคักแต่ค่ะตั้งแต่เสี่ยงเลขมานี่
โอ๊ย อืม
เป็นจังไดความฝัน
ความฝัน ก็มีแต่แนวได้เดะล่ะ จ้า
ได้หยังค่ะงวด
ฮะ งวดนี้ งวดนี้ก็ยังว่า ได้กล้วย <laughs> ได้กล้วย
ได้กล้วย กล้วยจักหวีค่ะ
กล้วยสองหวี เราบ่ตีเดะว่าเป็น29 2หยังเดะ
อืม
เราตีแต่ว่าเราได้แล้วซื่อซื่อคือได้แล้วหั้นนะ
อืม อืม92สิมีโอกาสบ่
ว้าย เราบ่มักแหม เราว่า คือว่าได้แล้วก็คือได้หั้นนะ เราก็เลยซื่อซื่ออยู่ เฮ็ดจั่งใดก็ถูก
อืมเฮ็ดจั่งใดก็ถูก
<laughs> เฮ็ดจั่งใดก็ถูก
มั่นใจคักเนาะค่ะงวดเนี่ย เอาจักแสนงวดนี้เอาจักแสน
มั่นใจ เอา10ขึ้นซะไป
ฮะ
เอา10ขึ้นซะ
10 แสน
10 แสน
10 แสนเลยค่ะพี่น้อง
เอา10ขึ้น เพราะว่า
เอาปากกาสีนี้วงนี่
ใจร้ายแล้ว ติ
อันบาดนี้มื้อนี้มีตัวมักแม่นบ่ค่ะ
จ้า มีคือเก่าหั้นล่ะค่ะ
มีคือเก่าตัวมัก
จ้า เด้อ
ตัวเน้นๆตัวมักแห้งๆคือตัวที่ว่าเล่นหนักที่สุด
อืม อือฮึ
สำหรับคนงบน้อยเจ้ยศก็จับคู่ออกมาให้
แม่น นี่ล่ะค่ะ
ตัวใดแน่ค่ะเจ้ยศอันยกขึ้นก็ได้อะ
อันนี้เด้อ นี่เด้อ จ้า
ใส่ตัวมักใส่น้อตัวมักบัดนี้
เห็นไป
49 27 21
สามคู่
สามคู่ครับ
สามคู่แต่เน้นให้ นี่ล่ะ
เอามัก27บ่ค่ะ
27 27กับ21
27กับ21
กลับไปนำเด้อค่ะ
เพิ่นบอกครับไปน้ำเด้อพี่น้อง
กลับไปนำแหน่
ต้องไปถึงปรับ
แต่ว่างวดนี้มักให้มันเป็นลางเด้องวดนี้
โอ้อยากให้มันเป็นเลขล่างทั้งหมด
ใช่
27นี่เจ้ยศ เน้นล่างเลยแม่นบ่ครับ
ล่าง
อืม
ข้อยดึงมาเน้นล่างเลย27 กับ12นี่
ครับ อ๋อแน่นอนครับพี่น้องชัดเจนแยกบนแยกล่างให้แล้วครับพี่น้อง
เน้นมาใส่ล่างเลย แยกให้พร้อมแต่ว่า
อืม
คือความมันเป็นมาเนาะมันบ่ทันได้เป็นล่างสองงวดแล้วหั้นนะ
โอ้มันบ่ทันได้เป็นลาง
เออ บ่แม่นบ่แม่นคือมันขึ้นบนแล้วมันจะต้องลงล่างบัดนี้
โอ้ตามหลัก
อ๋อ
ใช่
เพราะว่าถือบนนี่ออกมาหลายงวดแล้ว
บนออก80บางหั้นเด้ 08บางหั้นเด้แต่ว่า92บางหั้นมันก็งวดก่อนก็เป็น29เนาะมันก็เป็นล่างแต่ว่ามันส่วนมากมันเป็นเลขล่างหั้นแหมมันล่ะไปพ้อล้อ
ครับ ครับ
อืม
ขึ้นบนหั้นนะ
เอาง่ายๆว่าสูตรนี่เฉพาะเน้นล่างโดยเฉพาะ แต่ว่าส่วนหลายสองงวดที่ผ่านมามันโดดเด้งออกไปขึ้นบนแม่นบ่ครับ
อัน
มันไปออกเทิง
มันเราไปออกบน
ออกเทิงบางหั้นออกเทิง
อืม
มันแล่นขึ้นแล่นลงหั้นนะ
อืม
แต่งวดนี้ล่ะล่างสังเกตเบิ่งเด้อ
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆชัวร์ๆก็คือซื้อบนล่างไว้พี่น้อง
แม่นซื้อบนล่างไว้แล้วก็ดึงมันเน้น
เน้นครับอืม
อีกจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้นะ มันจั่งบ่เปลืองตัง จ้ะ อัน
ซุ่มที่บ่วงเลยค่ะ
ซุมที่บ่วงก็เอาเล่นนำแหน่
อืม
ห่าลางเทื่อ
บ่ให้ปะ
บ่ห่าลางเทื่อมันก็ ออกแท้ล่ะในแปดคู่นี้ห่าลางเทื่อมันก็บ่ถูกตัวเราเน้นให้จั่งซี้นะ
จังใดก็ออก
จั่งใดก็ออกจั่งใดก็ถูกค่ะ โอปอจั่งใดก็ถูก
<laughs> มักคำนี้นะ
<laughs>
เอาง่ายๆว่าเลขในชุดนี้จังได้ก็ถือแต่ว่า
จั่งใดก็ถูกคือคู่เดียว
ครับ ดีบ่ดีมาบนทั้งบนทั้งล่าง
บ่เป็นจักเทื่อเดะค่ะ
อ๋อ
อืม
บ่เป็นจักเทื่อเว้าซื่อซื่อเถาะมันจะเป็นแค่คู่เดียวเท่านั้นค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็มันก็บ่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อไปเบิดซุตัวโลด
อืม อา
มันก็คิดเลขแค่8คู่เนาะ
จ้ะ
แปดคู่
8คู่ก็บ่หลายครับพี่น้อง
จ้ะ
เอาแปดคู่มันแยกบนอยู่เด้แยกล่าง
เพิ่นแยกบนแยกบนแยกล่างให้
แยก
อืม
อย่างดี
ผู้มักบนมักล่างก็เลือกเอา แต่ว่าซ่าอันหนูว่าก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ <laughs> ซื้อบนมักออกล่างซื้อล่างมันออกบนสินะ
แม่น อา แม่น อืม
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 คือมื้อนี้สรุปตัวเน้น
เพิ่นแยกบนแยกล่างให้อย่างดีพี่น้อง
27กับ21
สามคู่
กับ49จ้าสามคู่
ค่ะ
เพิ่นเน้นไว้ให้แล้วพี่น้องสามคู่หลักๆครับ
อืมซื้อโลด
เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นล่ะพี่น้อง
อืมเอา
ซื้อโลดเด้อ
ฝากตอนพี่น้อง FC ว่าวันที่17กุมภาพันธ์ 2565ครับ
อา
แต่ว่า
มักนำบ่
เลขทั้งหมดก็มี48 49 54 34เป็นบน
จ้า จ้า จ้า
ล่างสิเป็น26 27 02 21ล่างค่ะ แยกไว้อยู่ แต่ว่าเจ้ยศแนะนำให้ซื้อบนซื้อล่าง เคยบ่ค่ะล่างมาออกบนเลยจ้ะ
ล่างมาออกบน
ที่เพิ่นแยกไว้แบบนี้นะ
ล่างไปขึ้นบนติ
มีบ่เคยบ่
เดี๋ยวคิดก่อนเด้อ
หรือมันจะออกเป๊ะๆ
แต่ส่วนมากบนน่ะมันจะลงมาหาล่าง
โอ้ที่เขาเขียนมาเลขบนเนี่ย
อืม
สิลงล่าง
อืม
ให้ถามหนะครับบัดนี้ หลังจากมื้อไปบวงสรวงมาเจ้ยศฝันดีบ่
ข้อยฝันอิหยังน้อ ข้อยก็จื่อบ่ได้เว้าเรื่องแต่ว่าข้อยฝันดีอยู่ข้อยรู้สึกว่าข้อยฝันดีนะข้อยก็จื่อบ่ได้
อืม
จื้อบ่ได้
หลังจากมื้อเพิ่นไปรำบวงสรวงมาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อาแต่ว่าข้อยก็เว้าอยู่ตลอดเดะผู้ใดถามข้อยข้อยก็บอกอยู่ว่า
ไปแก้บน
อันงวดนี้เด้อข้อยก็บอกเนาะหางวดนี้น่ะทั้งหลายที่ข้อยให้ไปนี่ข้อยว่าจั่งซี้
ครับ
ข้อยบนไว้ว่าข้อยสิไปทำบุญนำเพิ่นเขาเจ้าก็บ่มี
ครับ
อืม
ปัญหาเดะ
ครับครับ
อา ข้อยว่าข้อยสิไปเข้าร้านแต่งตัวพู้นน่ะ
ครับ
จ้าโอ้
งวดนี้งวดนี้เดะนี่
จ้า แม่นอันชวนอันหมู่พี่ย่าไปนำแหน่เด้อ
เออ เออ เออ
แต่งตัวงามๆไป
ก็เลยว่า
เออไปลำซอย
รำช่วยกันพี่น้อง
เออ
กันตึมๆเลยเฮา
เออ
สิบ่เฮนำกันอยู่บ่
อืม ออกตัวใดก็อย่า
อืม
อืม
แต่ว่าก็21นี่ บ่ทันได้ออกจักเที่ยเนาะเจ้ยศเนาะ
ไม่มันบ่แน่เดะ
ล่างคือมาหลักสองล้วนๆเลยเนาะ
มันบ่แน่เด้พี่น้อง
อืม
อืม
แม่น
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดรเนาะ
อืมเก่งคักเนาะ
อืมมันก็ออกได้เบิด
เป็นไปได้เบิด
เออ
<laughs> อันแล้ว
หมุนให้ใส่เลขผู้ขาเด้อว่า
เก่
แม่น
ซั่นตั่ว
เป็นไปได้เบิดครับพี่น้อง
21
เขาเฮ็ดอันนี้มาแล้วนี่
อืม
อืม
คือตัวเน้นของเจยศแต่ว่า
อืม
FC มักตัวใดก็เลือกเอาใน8คู่นี่
จ้ะ
แต่ว่าตัวเน้นเจ้ยศสิมี49 27กับ21เท่านั้น 3 คู่ตัวเน้นเนาะแต่ว่าซื้อเบิดซุโตบ่ค่ะ
อา เว้าเรื่องเจ้ยศนี่ซื้อหมดซุตัวแล้ว
บ่
เออแต่มันออก08ว่าหั้นน่ะก็ยังเอาตัวบ่อั่นเน้นเนาะขนาดตัวบ่เน้นเดะนี่
ตัวบ่ <laughs> มันออกตัวบ่เน้น
เออ
โอ้ยระวังเด้อค่ะเลขระวัง
เออมันออกมันยังออกตัวบ่เน้น
มันก็บ่ฮู้สิออกตัวใดเนาะ
อืม
เฮาว่าออกตัวเฮาบ่เน้นว่าแต่
อืม
คันตัวเน้นเจ้ยศได้หลายคักงวดที่แล้ว
อืม แต่ความที่เป็นที่มันสิไหลหากันน่ะคือ27กับ21เท่านั้น
2721
อืม
นั่นย่นลงอีกแล้วสองคู่มักหลายเห็นบ่ค่ะ
อืม
เหลือเน้นๆพี่น้อง
อืม
แม่น ลองเบิ่งเด้อพ่ออั่นพ่อไหว
ครับ
ครับ
พ่อไหวนี่น่ะเอาเลยนี่เอาสองตัวนี้ก็ได้
งวดที่แล้วก็ว่าสิมาเอานำอยู่
อุ๊ยเอาสองตัวนี้ก็ได้ โบ
อืมใจนี่บ่
27 21นี่ติ
อืม
เอา
อืม
จับไว้จักบาทแหน่
พ่อไหวมาอยู่บ่ครับ
ฮะ
พ่อไหวมาอยู่
หันมาทางพี่อืมทางพี่ทางพี่อืม
พ่อไหว <laughs> จักแล้วเห็นพ่อไหวเนาะ
พ่อก็เขาซุ่มมาบ่
อืมสงสัยซุ่มมานะ
พอไหวยากงานศพเด้
อืม
ยากงานคุณพ่อเลยบ่ได้มาว่าสิมาเอานำคักๆว่า
อืมแม่น
ทีมงานซุ่มมา
แข็งๆ
อืม
นั่นล่ะลองเบิ่ง
บ่ได้เป็นงานซุ่มนำเขาเดะ
49คือมักแค้นๆนี้ตัดออกมาได้สองคู่ว่างั้นหูยินว่า27กับ21นั่นเผยแล้วเด้อ FC 27กับ21สองคู่บัดนี้ตัดออกแค้นๆที่เพิ่นมัก
เบิกทรัพย์เอาโลดนี่สองตัวนี่
<laughs> เบิกทรัพย์บ่มักมัก2 27
ว่า มัก ยามใดก็คุ้มเอา
ยามใดก็คุ้มเอาแล้วบ่มักละออกแต่เลขบ่มักไว้ล่ะ
เอาโลด เออ เออ
แต่ว่าก็บ่มักที่21
มา เอามาพี่
แต่ว่าหั้น 27ก็ซื้ออยู่
เอา เออ
ได้ซื้อติดปลายนวมไว้
ตัวเลขของเพิ่นครับ 48 49 434เป็นตัวบนพี่น้องเพิ่นแยกไปให้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
26 20 27 21เป็นเลขล่างครับพี่น้องเฮาก็
เพราะว่าอวย
เจ้ยศมีแนวสิบอกให้อวยตัวใดก็ค่ะเจ้ยศ
อัน26น่ะอวยจักหน่อยแหน่จัก29เอาไว้แหน่เด้อค่ะ
โอ้คือว่ามันเป็นตัวเดียวกัน 9 กับ 6
ใช่ สี่บัดนี้49น่ะอวยเป็น46แหน่ก็ยังดีเนาะ
นั่นเกือบพลาดเด้นี่
อา ให้เป็นแนวทางไว้เด้อนี่เด้อค่ะ
ค่ะโอ้แม่นแม่นค่ะ6 กับ 9
จ้ะเดี๋ยวโตนถ้าเกิดว่ามันอวยแต่ว่าเว้าเรื่องข้อยน่ะข้อยอวยอยู่
โอ้เจยศอวย
เพื่อได้คืนเราแหน่หั้นจั่งซี้แหม
คือ 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
อืมๆแต่ว่าพูดถึงว่าแต่ว่ามักน่ะมันคือว่าที่มันสิเป็นได้คือ มันบ่มีดอกเก้าน่ะอยู่ในสูตรเรานี่แต่พูดถึงว่าเราว่าย้านมันอวย
บ่มีแต่ว่ามันตัวเดียวกัน6 กับ 9 ย่านมันอวย
เออ ใช่แต่ว่าเราสิเบิ่งอีกทีหนึ่งอยู่ว่าอั่น
29เด้อพี่น้องตัวอวยค่ะเอาขอบคุณเจยศหลายๆค่ะลืมเกือบลืมตัวอวยเนาะเจเนาะ
อืม จ้ะๆจ้ะ จ้ะ ถ้าเกิดมันมา
ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ เน้นเน้นนักนักคือ49 27 21นะคะตัวกันสิเป็น29เนาะเพิ่มเติมเข้ามา48 54 34 26 02เป็นแนวทางตัวรองนะคะ ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมพิจารณา กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องก็ตามหา แนวทางเด็ดๆดีๆฝาก FC คือเก่า ค่ะมองได้เด็ดมองได้ดีก็สิตามให้ FC ได้มีโชคมีลาภเนาะ ทุกตัวเลขมีความเสี่ยงพิจารณาก่อนซื้อค่ะในคลิปนี้กราบสวัสดี FC งามๆค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ